Shouting through the empty halls just to hear an echo call, trying to find the bathroom on time. Hopscotch.
สวัสดีครับ วันนี้คุณก็อยู่กันใน Toy Defender นะครับ อันนี้คือ ไอ donexd นี่คือ ไอ ดี หลักผมนะ ให้ ไอ ดี หลักจัดการทุกอย่างไป นะครับ อ่า ถ้ามีตัวหลุดแล้วก็ ไอตัวมังกรนี่ก็ ย้าย ให้ ไอ ดี หลักเนี่ย ย้ายไป ไอ ดี นี้แค่วาง หลอดอัมเบอร์ฮาโลก็พอ นะครับ เควนตี้เนี่ย กับ อี สกาเลตซอกเรสเนี่ย เป็นตัวสำคัญของเกมนี้เลยนะครับ เพราะไอ้เควนตี้เนี่ย มันมี skill ปืนใหญ่ที่ต่อให้ตัวละครมันโดน stun น่ะ มันก็ยิงได้ครับ แล้วก็ตัวทิกส์ หนึ่ง เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับ อ่า อันนี้โหมด Easy นะครับ โอเค จะชนะแล้ว จะชนะแล้วครับ อ่า รอให้มันถึงเวลาก่อนนะครับ สองหนึ่ง ศูนย์ รางวัลคือ Noob Skin Anniversary ครับ อ่านะครับสำหรับวันนี้มีเพียงแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ